One, two, three, come on!
Come on, come on.
I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on my knee. No stranger to pain. It's never ending. It's only something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Admit that I'm afraid. If I let go of this pain, am I complicitly betrayed? There's no air left to breathe.
สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสไปฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ้าสวัสดีพี่น้องปองไปสู้ขู่สุขคนนะจ้า เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาอีกแล้วจ้าช่วงหมอมอยหอยสังกับโตโต้เทยไทยจ้า จะเที่ยงเข้ามาแล้วนะคะพากันกินข้าวกินปลาหรือยังเอ่ยแต่ทางบ้านเราก็คงจะ ห้าหกโมงเย็นไปแล้วนะคะเวลาตอนนี้ช่วงฤดูหนาวก็ยังห่างจากเมืองไทยเราอยู่หกชั่วโมงนะคะตามหลังบ้านเราไปนะคะ เอาว่ากันไปวันนี้อากาศมีแสงแดดค่ะข้างนอกแต่เมื่อวานตั้งแต่ สี่ห้าโมงเย็นเป็นต้นไป ทั้งลมทั้งฝนทั้งพายุทั้งหิมะถล่มทลายแต่เช้ามาหน้าบ้านก็ยังคงเหลือหิมะอยู่นะคะยังไม่ละลายหมดไปยังเหลือความขาวอยู่นะคะแต่ถ้าพรุ่งนี้ฝนตกมะรืนนี้ฝนตกไปก็คงจะไม่เหลือมากเพราะว่ามันตกไม่ได้หนามากเท่าไหร่นะคะเหมือนไตเติ้ลคลิปขึ้นมานั่นแหละค่ะวิวทิวทัศน์หิมะหน้าบ้านของโตโต้เองนะคะก็ถ่ายทุกคนได้เห็นกันนิดหนึ่งนะคะกำลังเย็นเลยค่ะวันนี้ข้างนอกศูนย์องศานะคะเหมือนเรา ก้อนน้ำแข็งเอาน้ำแข็งบดกองไว้ตามถนนหนทางแล้วความเย็นมันออกมาค่ะก็จะสู้ความหนาวกันต่อไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับฝั่งทางเมืองนอกเมืองนาฝั่งทางยุโรปนะคะหลากหลายประเทศก็เช่นกันนะคะมีเรื่องอะไรมาเล่าสู่กันฟังคะจากหลากหลายเรื่องราวที่พูดผ่านมาจากน้องผู้หญิงฝั่งทางเบลเยียมด้วยที่แฟนเขาหนีไปมีผู้หญิงใหม่ด้วยแล้วก็เรื่องของเพื่อนเมื่อวานนี้นะคะที่แฟนเขาโมโหหนักสร้างบ้านไว้ที่เมืองไทยจะไปอยู่ก็ยากอะไรก็ยากพ่อแม่ไม่ยอมรับ เรื่องของเรื่องใจหนึ่งเราก็คิดว่าเพราะความที่เราไม่เปิดเผยไม่ตรงไปตรงมานะคะเรื่องน้องผู้หญิงที่แฟนหนีไปมีสามีใหม่ก็เหมือนกันปีสองปีสามปีท้ายๆมาแฟนก็ไม่อยาก นอนด้วยกัน พูดหยาบๆก็คือไม่อยากมีเซ็กด้วยอะไรด้วยนี่แหละค่ะเราไม่หันหน้าเข้าหากันเราเป็นคนไทยเราก็อาจจะเหนียมอายเรื่องพวกนี้แต่เราก็ต้องพูดนะคะเพราะเราใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันทุกวี่ทุกวันพอมันเกิดปัญหาเขาหนีไปมีผู้หญิงคนอื่นไปติดผู้หญิงใหม่ปุ๊บ ทีนี้มันก็คืนไม่ได้ทีนี้ผู้ชายบางครั้งมันไปติดเด็กติดผู้หญิงไปแล้วผู้หญิงคนนี้ก็อายุอายุยี่สิบต้นๆแต่น้องคนไทยก็สามแปด สามเก้า สี่สิบราวๆนี้นะคะบางคนก็คิดว่าโอ้อยู่กันมานานสี่สามห้าปีไปแล้วเรื่องเซ็กเรื่องอะไรกับฝรั่งก็เป็นของตายไปเลยไม่หันหน้าเข้าหากันไม่คุยกันเราจะอยู่แบบไหนทำตัวยังไงยังไงอย่างฝรั่งก็สี่สิบกว่าเองนะคะมันหลากหลายคนแต่ส่วนมากความต้องการของฝรั่งมังค่านี่ก็โตโต้เองก็ผ่านมาหลากหลาย เจอประสบการณ์มาหลากหลายอย่างนะคะถึงรู้นี่แหละค่ะถึงได้พูดให้ฟังว่า ความต้องการบางคนมันบ้าจะตายนะคะกับเรื่องพวกนี้แต่เราก็ต้องหันหน้าคุยกัน ใช้ชีวิตกับฝรั่งนะคะบางคนก็โชคดีก็เข้าใจกันดีง่ายไปทุกเรื่องเรื่องเซ็กเรื่องอะไรก็ง่ายหมดบางคนมันก็ยากนะคะหลากหลายปัญหาเรื่องราวประตูหน้าประตูหลังไม่พังเอาสามีฝรั่งไม่อยู่นะคะบางคนพูดตรงๆนะคะ ทุกวันนี้อะไรเราก็ต้องพูดกันตรงๆจะนอนจะกินจะอยู่กุมมือกันพูดกอดหยอกล้อกันมันไม่ใช่เรื่องน่าอายนะคะ กับแฟนคนไทยสมัยก่อนโตโต้อยู่ หนึ่ง สอง สามปีแรกก็มีความสุขกันดีไม่ว่าจะเรื่องบนเตียงเรื่องอะไรต่างๆนานาเพราะมันใหม่ไงครับพอนานไปปุ๊บ เพราะเราคิดว่าคนนะเราคิดว่าไม่ใช่ว่าเป็นของตายแต่เราไม่ค่อยสนใจใส่ใจกันปีหลังๆมันก็ทะเลาะ เบาะแว้งกันเราห้องไรแห่งได้เลิกลากันไปจนถึงที่สุดอย่างเรื่องของเพื่อนเมื่อวานนะคะที่พ่อแม่พี่น้องเขาไม่ยอมรับเรื่องเขาเป็นเกย์ได้แฟนได้อะไรก็เพราะเขาไม่เปิดเผย ถ้าเรากล้าเปิดเผยค่อยเป็นค่อยไปพานี่ซึมซับไปไม่ว่าไปเป็นพ่อเป็นแม่เป็นอะไรเราค่อยพูดค่อยอะไรเป็น step step ออกไป มันก็จะไม่ได้เป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตขึ้นมาได้นะคะ นี่แหละค่ะมีอะไรก็ต้องหันหน้าเข้าหากันคุยกันทุกเรื่องอย่างโตโต้เองอยู่กับแฟนแฟนเราอายุมากกว่าเรายี่สิบปีก็จริงแต่ เวลาเขาอยากหยอกอยากกอดอยากหอมอยากนอนอยากมีอะไรอยากอะไรต่างๆก็ต้องคุยกันว่าจะประมาณไหนยังไงตกลงกันลักษณะไหนนะคะ อย่างของพี่ เมืองใกล้ๆกันก็เหมือนกันที่โตโต้พูดนะคะ ไปไปมาแฟนก็ขอไปหาเพื่อนเรื่อยไปเที่ยวกับเพื่อนเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ เพราะว่าตัวเองคิดว่าตัวเองห้าสิบต้นๆแฟนก็ห้าสิบกว่าๆคิดแต่ว่าพี่ไม่มีอะไรกับมันมาแล้วสองสามปี เราจะไปคิดว่าฝรั่งมังค่าเขาเป็นของตายไม่ได้นะครับ การนอนด้วยกันการนอนด้วยกันมันดีกว่าการนั่งคุยกันนะคะนอนคุยกันพอได้กอดได้หอมได้กุมมือบอกว่าแฟนขึ้นบ้าน สี่ทุ่มขึ้นไปนอนก่อนเข้าห้องนอนไปพี่ขึ้นเกือบตีหนึ่งทุกวันเที่ยงคืนพี่ดูหนังฟังเพลงแฟนหลับพี่ถึงขึ้นไป นั่นแหละค่ะโตโต้ก็เตือนเรื่อยนะคะกลัวกลัวว่ามีปัญหาตามมาหลากหลายเรื่องนี่แหละค่ะไม่ใช่ว่าเราเป็นบ้าแต่เรื่องเซ็กเรื่องเดียวมันไม่ใช่นะคะถ้าพูดหยาบๆจริงๆที่เราได้แฟนฝรั่งมังค่าส่วนมากถ้าเราไม่มีเรื่องทรงเรื่องเซ็กเราก็ไม่ได้เขานะคะหลากหลายคนนะคะถ้าเราไม่ หลอกตัวเองนะคะ อย่างพวกทำงานบอกงานบาร์งาน คาเฟ่งานกลางคืนอะไรต่างๆที่ได้แฟนได้สามีฝรั่งฝรั่งมันก็ต้องเกี่ยวกับเรื่องนี้ทุกคนแต่เราไม่ได้ตอกย้ำใครนะคะแต่เราคือว่าเราหันหน้าเข้าหากันคุยกันให้มันได้ทุกเรื่อง เวลาเกิดเรื่องเกิดราวขึ้นมาอย่างน้อยเราก็คิดว่าเราทำเต็มที่แล้วนะคะถ้าเราทำเต็มที่แล้วผู้ชายมันอยากหนีไปอยากทะเลาะเบาะแว้งหรืออยากมีคนใหม่มันก็เป็นนิสัยของเขาเป็นสันดานของเขาไปแล้ว เพราะเราได้คุยกันแล้วนะคะแต่ถ้าเราไม่ได้คุยเลยพอถึงเวลาถึงเวลาถึงเวลาขึ้นมามันอัดอั้นมันตันตันตันขึ้นมามันก็ปั๊บพอผู้ชายเขามีจังหวะจากคนไปเจอคนใหม่เจอคนสวยกว่าหนุ่มกว่าสาวกว่าอะไรกว่า มันก็ไปนะครับไปติดเขาขึ้นมาแล้วเขาจะดีไม่ดีแต่เรื่องบนเตียงมันมันดีมันทำดีมันทำทุกอย่างมันดีมันเลิศบางคนมันก็จะเป็นแบบนั้นนะคะที่ได้มา เที่ยววนเวียนกับเมียเก่าอยากให้เมียเก่าออกจากบ้านของน้องคนนี้นี่ก็เพราะเรื่องนี้นะคะจริงๆแล้วเพราะว่าน้องคนนี้ก็คุยให้ฟังว่า พักหลังๆมาปีสองปีหลังก็ไม่ค่อยมีอะไรกับแฟนนู่นนี่นั่น มันไม่มีกับเรานะสิแต่มันไปมีกับคนอื่นนะสิ หนูก็เหมือนกันพี่หนูเป็นเฉยๆหนูเป็นเบื่อเบื่อหนูเป็นเซ็งเซ็งไม่มีก็ไม่เป็นไรก็เป็นอย่างนั้น ที่มาทบทวนดูซิว่าเป็นยังไงเห็นไหมล่ะ เธอคิดว่าเธอไม่อยากมีเธอไม่อยากมีทรงมีเซ็กกับแฟนเธอเบื่อหน่ายเธอเป็นเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งอยู่กันมานานนู่นนี่นั่นพอเรามองเขาเป็นของตายเขาก็เริ่ม ออกลายทีนี้เริ่มหานู่นหานี่ว่ากันไปนะคะแต่มันก็เป็นเป็นบางคนนะคะไม่ได้ว่าทุกคนจะเป็นเหมือนกันหมดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหันหน้าเข้าคุยกันหันหน้าเข้าหากันทุกเรื่องเปิดใจคุยกันสำคัญที่สุดในการใช้ชีวิต กับต่างชาตินะคะอย่างโตโต้เองกับพ่อใหญ่ทะเลาะเบาะแว้งกันวันสองวันอะไรนู่นนี่นั่นก็ต้องเคลียร์กันทะเลาะกันชั่วโมงนี้เรื่องนี้เรื่องนั้นยังไม่กระจ่างแกก็ต้องหันหน้ามานั่งคุยกันดีๆสิเมื่อกี้เธอพูดถึงเรื่องไหนเรื่องไหนเราจะเอาแบบไหน ส่วนมากฝรั่งจริงๆแล้วเขาจะเคลียร์กันวันต่อวันนะคะเขาจะไม่ชอบอึมครึมสมัยก่อนโตโต้อยู่กับแฟนคนไทยบางครั้งทะเลาะกันครั้งหนึ่งไม่คุยกันสามวันหรือว่าอาทิตย์หนึ่งก็ได้นะคะแต่ก็ยังอยู่ห้องด้วยกันใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเราเคยทำกับข้าวทำอะไรเราก็ทำแต่ไม่พูดกัน การสะสมความโกรธความเกลียดความในใจในใจในใจดันมามากๆมากๆพอเขาไปมีคนอื่นปุ๊บทีนี้เรื่องมันก็แดงมันก็แตกหักกันเลยทีเดียวนะคะ นี่แหละค่ะก็เลยมีเรื่องนี้อยากให้ทุกคนนะคะชีวิตคู่นะคะเราเป็นคู่รักไม่ใช่คู่แข่งทุกสิ่งทุกอย่างเราหันหน้าเข้าหากันคุยกันค่ะพยายามคุยกันให้ได้ทุกเรื่องไม่ต้องอายนะคะ หน้านะมันเริ่มต้องด้านเข้าไว้นะคะต้องยิ้มต้องสู้เข้าไว้เพราะเรามา ถึงเมืองนอกเมืองนาหรือว่าเรากล้าเดินสายฝอกล้ามีแฟนต่างชาติแฟนฝรั่งมังค่าเราก็ต้อง มีความกล้าความด้านอยากคุยไม่อยากคุยนะคะก็ อย่าสะสมให้มันเป็นปัญหา พอมันเป็นปัญหานู่นนี่นั่นขึ้นมานะคะมันจะแก้ไม่ แก้ไขไม่ได้นะคะถ้ามันนานไปนานไปแล้วมันสะสมมามากต่อมากแล้วถึงจุดใดจุดหนึ่งมันคุยกันไม่ได้มันก็มีแต่แตกแยกกันไปนะคะต้องทะเลาะกันหรือว่าทิ้งกันไปหรือว่าแอบไปมีคนอื่นนู่นนี่นั่นเราก็จะเจ็บใจทีนี้เราจะมาทบทวนว่าใช้เวลาด้วยกันตั้งนานอยู่กันมาเป็นสิบปีมันไม่เคยคิดเห็นความดีนู่นนี่นั่นจะมาพรรณนาเอาคืนมันเอาคืนไม่ได้แล้วนะเมื่อผู้ชายมันใจมันไปแล้วมันออกไปแล้วนะคะ มันไปอยู่กับคนอื่นเรียบร้อยแล้ว มันไม่รู้หรอกค่ะว่าวันข้างหน้าผู้หญิงคนนั้นจะทิ้งมันไม่จะเอามันจริงจังหรือเปล่ามันก็ไม่รู้แต่มันไปติดเขาแล้วนะตอนนี้อะไรจะเป็นประมาณนี้นะคะ อย่างโตโต้เองเป็นแบบนี้ก็จริงแต่โตโต้จะเปิดเผยกับครอบครัวมาตลอด <coughs> ให้เขาเห็นถึงเราจะไม่ไปสาธยายว่าเราไปทำแบบไหนอยู่ยังไงอยู่ด้วยกันยังไงผู้ชายกับผู้ชายแต่เราก็พาไปให้พ่อแม่พี่น้องเขาเห็น พาไปเรื่อยๆนู่นนี่นั่น โตโต้ก็ตำหนิเพื่อนเหมือนกันเพราะ เพราะมึงเองนั่นแหละปิดบังเขามาแต่ต้นแต่ต้นแต่ต้นมันก็บอกเขาว่าเป็น เจ้านายเอ่ยเป็นเพื่อนเอ่ยเป็นอะไรเอ่ยเป็นนู่นเป็นนี่หลบหน้าหลบหลังเวลาพ่อแม่ถามนู่นนี่นั่นแต่ทีนี้ถึงวันหนึ่งฝรั่งเขาอยากรู้ความชัดเจนเขาอยาก จะให้เราแสดงให้เขาเห็นว่าสมกับที่เขารักเราสร้างบ้านเป็นหลังเป็นล้านสองล้านเนี่ย จะทำยังไงดีอะไรอย่างนี้นะคะถึงตอนนี้ก็อธิบายก็ยากแล้วแต่ยังไงก็บอกเพื่อนสู้ต่อไปไปเลยค่ะถึงวันนี้แล้วอะไรจะเกิดมันก็เกิดคนเรานะพ่อแม่ตัวเองเขาก็คงไม่ ฆ่าลูกตัวเองทันทีทันใดหรอกโตโต้ก็บอกเพื่อนไปใจดีสู้เสือเขาไว้นะคะอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดนี่แหละค่ะมีเรื่องมาเล่าสู่กันฟังนะคะ การอยู่กับต่างชาติใช้ชีวิตต่างถิ่นต่างแดนใช้ชีวิตกับฝรั่งมังค่าเราต้องชัดเจนทุกเรื่องหันหน้าเข้าหากันคุยกันให้ได้ทุกเรื่องปัญหามันจะไม่ได้เกิดนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ